สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจให้บ้านโอจังชาแนลนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ ถ้าไม่มีพวกท่านนะคะบ้านโอจังก็คงไม่มาถึงขนาดนี้นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาส่งกำลังใจบ้านโอจังนะคะ วันนี้โอจังก็ ทำไส้กรอกอีสานเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าสั่งออเดอร์มานะคะ เยอะมากเลย ประมาณ 14-15 เจ้านะคะ ส่วนมากก็จะ สั่งคนละ100ค่ะ แล้วก็200ก็มีนะคะ แล้วก็150ก็มีค่ะ โอจังก็เป็นคนปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ ไปล้างมือล้างไม้มาแล้วก็เตรียมตัวรอแม่ เป็นคนยัดค่ะ เพราะว่าไส้มันใหญ่เกินไป ถ้าเรายัด แน่นเกินไปอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ได้ทุนอะไรเลย เพราะว่าโอจังเอาเนื้อดีๆนะคะ เนื้อที่มี สันคอหมูนะ เอาเนื้อสันคอหมูแล้วก็เนื้อบด มาทำนะคะไม่ได้เอามันที่แบบเป็นมันๆมาใส่นะคะ แล้วก็เน้นเนื้อค่ะ เพราะว่าเน้นกินกับข้าวนะคะ ไม่ได้ทำกับข้าว ไม่ได้ทำไส้กรอกข้าวนะคะที่กินเล่นนะคะ กินเล่นก็ชวนกินเล่นนะเพื่อนๆไอ้ตัวนี้มันที่โอทำนี่จะสามารถกินกับข้าวเหนียวได้พอดีเลยนะคะ วันนี้รสชาติอร่อยมากเลย โอจังกลัวไม่อร่อยนะ ต้องเอาคนเสร็จแล้วโอจังก็ไปย่างย่างแล้วก็ชิมรสดูก่อนนะคะเพื่อความมั่นใจในรสชาตินะคะ เสร็จแล้วแม่ก็จะ ยัดอย่างนี้แล้วเพื่อนก็จะล้างก่อน ที่ล้างก่อนเพราะว่า เพื่อความสะอาด เวลาเราไปตากแดดเงี้ย แมลงวันจะไม่ได้มาตอมค่ะ จะได้สะอาดนะ ไส้กรอกที่โอทำนะคะไม่ได้ใส่สารกันบูดหรือ สีอาหารนะคะไม่ได้ใส่ค่ะ แต่ว่าที่เขาเรียกว่าภาษาอีสานเขาฮ้องว่าขี้เกลือเนาะ ขี้เกลือมันขี้เกลือเพราะว่าอะไร สีจะเป็นสีขาวเหมือนเกลือเพราะโอจังเคยไปแตะกินอยู่บ้านป้าเนาะ เพื่อนทำไส้กรอกแล้วก็ ไอ้แหนมขายค่ะ เอาไว้ใส่ เวลาเราคนอันเนี้ยมันสีจะสีแดงค่ะสีเนื้อจะสด แต่อันตรายนะคะ ขนาดเราโอจังไปแตะใส่ลิ้นก็ยังกัดลิ้นก็ยังเจ็บนะคะคิดดูว่าถ้ามาผสมอาหารให้สีสวยขึ้นก็ใช่อยู่ น่ากินก็ใช่อยู่นะคะ แต่ลำไส้ของเราล่ะ ถ้ากินมากๆไปก็ ทำให้ก่อเกิดมะเร็งในลำไส้ได้นะคะ เพื่อนๆทุกท่านเห็น เนื้อสีสันแดงๆในตลาดก็ ระมัดระวังด้วยนะคะ ยิ่งแดงยิ่งอันตรายนะคะ อันนี้ก็คือสีธรรมชาตินะคะโอ๋จังจะทำสีธรรมชาติ ส่วนมากจะทำแล้วก็ย่างขายตอนเย็นเลยนะคะ แต่บางคนเพื่อนชอบเปรี้ยวนะคะ เพื่อนก็จะไม่ให้โอย่างนะคะ จะเก็บไว้สักวันหรือ2วัน วันที่2ถึงจะมาย่าง เพราะว่ารสชาติจะออกเปรี้ยวนิดนึงค่ะ 2บางคนก็3นั่นนะคะ เพราะวันหนึ่งก็คงไม่เปรี้ยวหรอกเนาะ แต่ถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยอาจจะเปรี้ยวนะคะวันเดียว เพื่อนก็จะยัดแล้วก็กะปริมาณความยาวเพื่อนทำ โค้งละ50บาทนะคะ ทำแล้วก็กลัวตัวเองแบบว่าทำไม่สมราคา ทำไปตากจนจะได้ย่างแล้วยังบอกว่า บางอันเล็กจังเนี่ยโอ๋จังก็เลยบอกไม่เป็นไร ถ้าเล็กอ่ะก็เอามีดหั่นแล้วก็ เติมแถมให้เพื่อนก็ได้ไม่เป็นไร แม่ค้าไม่ค่อยแบบขี้ตะหนีนะคะ เครื่องปรุงอะไรใส่เยอะมาก หอมกระเทียมใส่เยอะค่ะ มันถึงจะอร่อยเนาะ เอากำไร พออยู่ได้ค่ะ ไม่ได้เอาแพงนะคะ เราเอาคุณภาพมากดีกว่าค่ะ เพราะว่า คนที่ซื้อก็อยู่ในอำเภอบ้านเดียวกับโอเนาะ คนก็รู้จักเยอะแยะมากมาย เราจะทำเสียหน้าไม่ได้นะคะ เราไม่ได้ขายครั้งเดียวเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ เมตตาต่อโอ๋จัง ช่วยโอ๋จังมาจนถึงณจุดที่ผ่าน การเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ขอบคุณนะคะ ยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ แต่ว่ายังไม่กรอกเอกสารรายได้นะคะ ขอต้องไปเอาอีเมลก่อนพรุ่งนี้นะ โอ๋จังจะไปอุดรนะคะ <laughs> ก็จะกะประมาณนี้ค่ะ 50 บาท เล็กไปไหมอะไรประมาณนี้ก็ยังพูดอยู่นะแม่น่ะ เล็กไหม เอามือ ตัดขนาดที่แบบเขาขายอยู่ในตลาดนะ ที่ในตลาดเขาขายเขามีแต่มันหมูเนาะ แล้วก็ทำรสชาติแบบจางๆเงี้ย ไม่อร่อย อันนี้โอ๋จังการันตีเลยนะคะ ใครอยากชิมทักมานะจ๊ะ หลังบ้านนะคะ วันนั้นทำ ไม่เยอะเท่าวันนี้ วันนั้นทำแบบ รีบเร่งแล้วก็ค่ำด้วย ก็เลยไม่ได้ย่างหมด วันที่2ถึงมาย่างหมดนะคะ แต่วันนี้กะว่าจะย่างสักประมาณบ่ายสองกว่า ว่าจะรีบไปส่งลูกค้านะคะ ออเดอร์เยอะมาก แล้วก็สั่งมาเรื่อยๆนะคะ สรุปโอได้ไปส่งออเดอร์ประมาณ4โมงกว่านะ เวลาส่งสบายแป๊บเดียวไม่ถึง30นาทีนะคะ หมดเลยค่ะ เกลี้ยงเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นลูกค้าคนเดิมนะคะที่เคยซื้อนะคะ เพิ่นอร่อยแล้วก็ ปริมาณเนื้อมันสมควรที่จะกินนะคะ เพราะว่าบางทีไปซื้อที่ตลาดนะคะ รสชาติจะจางแล้วก็มีแต่มันแล้วก็ข้าวนะคะ ก่อไฟติดแล้วโอจังก็จะมาย่างออกมาในลักษณะนี้นะคะกำลังเหลืองน่ากินเลย คนย่างก็จะหิวนะคะ เอามากินหิวข้าวก็เลยมากินโชว์เพื่อนๆอยู่นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ